เอโย what's up สวัสดีครับ ผมเซลลพรีเมียมจากร้าน BView Motorbike นะฮะวันนี้ผมจัดวิบากสไตล์ Enduro แบบแต่งเต็มๆมาให้ชมอีกหนึ่งลำนะครับลูกค้าเป็นเจ้า Yamaha WR หนึ่งร้อยห้าสิบห้า R นั่นเองครับลูกค้าของแต่งแบบเต็มๆลำเลย เดี๋ยวเราเข้ามาดูกันหน่อยนะครับ อย่างแรกเลยนะฮะชุดสีสติกเกอร์แต่งมาให้แบบรอบคันเลยครับลูกค้าเครื่องยนต์เดิมๆแห้งๆจากโรงงานไปแบบนี้เลย มีกาดใต้เครื่องมาให้นะครับครอบเครื่องฝั่งซ้ายมาให้พักเท้า แล้วก็ตรงนี้นะฮะเป็นฝาปิดกรองนะครับนะแล้วก็ตัวฝาฝาแต่งเหมือนกันนะแบบเป็นตัวใส่ถ่ายน้ำมันเครื่องนั่นเองครับลูกค้าคือของแต่งแบบเต็มลำเลยนะครับคันนี้มีท้ายสั้นมาให้ไฟเลี้ยวหน้าหลังแต่งมาให้อีกนะครับเดี๋ยวเรามาดูชุดแผงคอบนกันบ้างนะครับชุดแผงคอบนครับลูกค้าเป็นไงทรงสวยๆเลยไม่ว่าจะเป็นการ์ดแฮนด์นะครับมือเบรกมือคลัตช์แต่งมาให้ปลอกแฮนด์แต่งนะครับผมนี่แฮนด์แต่งพร้อมนวมนะนี่ชุดแฮนด์แต่งพร้อมนวมพร้อมตุ๊กตาแฮนด์เลยนะครับสวยๆใสๆแบบนี้เลยครับลูกค้ามีไฟหน้าแต่งมาให้แบบเรียบร้อยเลยนะเลข number สามสิบแปดครับลูกค้าดอกยางหน้าหลังมีมาให้พร้อมใช้งานนะใช้งานได้ยาวๆไปเลยรถทรงสวยมากๆนะครับคันนี้ทำสีล้อมาเป็นสีแดงนะฮะดุมสีดำซี่ลวดสีน้ำเงินนะครับแบบใครชอบรถวิบากสีจี๊ดจี๊ดจัดจ้านนะมาจัดคันนี้ได้เลยนะครับแต่งแบบเต็มลำเลยครับลูกค้าชุดสีฝั่งนี้ก็ยังสวยใสนะอาจจะมีริ้วรอยบ้างตามการใช้งานเพียงเท่านั้นเองนี่ครับดูได้เลยอ่ะก็จะประมาณนี้เลยนะครับเดี๋ยวเรามาดูเลขไมล์เจ้าคันนี้กันหน่อยนะครับ คันนี้แฮนด์สูงนะ คันนี้แฮนด์สูงมากๆเลยนะครับเลขไมล์อยู่ที่ หนึ่งหมื่นสามพัน กิโลเมตรเพียงเท่านั้นครับลูกค้า สตาร์ทติดทีเดียวรู้เรื่องเลยนะครับท่อแต่งของโปรเซอร์กิตครับลูกค้ามีที่บังโซ่ใต้รางแต่งมาให้ด้วยนะครับ ดอกยางหลังแน่นๆใช้งานได้ยาวๆระบบไฟติดครบครับทางร้านได้ทำการตรวจเช็ค service ให้เป็นที่เรียบร้อยรถพร้อมขับขี่ใช้งานลุยป่าได้เลยเดี๋ยวเรามาฟังเสียงท่อกันหน่อย อ่าก็จะประมาณนี้เลยนะใครชอบวิบากแต่งเต็มๆล้นๆแบบนี้รีบมาจัดกันได้เลยครับลูกค้าเจ้าคันนี้นะฮะมีเล่มเขียวเอกสารครบแล้วนะฮะหากใครสนใจนะครับช่องทางการติดต่อของเซลล์พรีเมียมอยู่ด้านบนเลยครับสำหรับวันนี้ไว้เจอกันคลิปหน้าครับผมสวัสดีครับ